มา อย่าเว้าหลายเถอะเว้าไล่หลายต่างเว้ามวนหัวนัวจ้ะอู้ยยังกุญแจก็มีบัดนี้โอเคค่ะ มา สิผ้ามัก signature ของเราก็คือกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูนี่เต็มอยู่จ้ะนี่กระดูกหมูเนี่ย อันนี้ประมาณโอ้ ก็หลายอยู่จ้ะเนี่ยสาวผู้ไทยใส่ถุงมือก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่จ้ะเดี๋ยวใส่ที่หลังเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะดู มีกระดูกหมูประมาณเนี่ยเนี่ยประมาณเกือบโลกว่านี่นะจ๊ะหนึ่งโลกว่าๆนี่จ้ะนี่สาวผู้ไทยสิมักกระดูกหมูเอาไปไว้ย่าง เอาไปไว้ย่าง ย่างนั่นเองจ้ะโอเค สาวผู้ไทยสิใส่หยังขั้นตอนแรก ขาดไม่ได้ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยสาวผู้ไทยจะใส่ผงนัวลงไปดึบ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  สองช้อน ชา สองช้อนชา เกลือ เกลือนี่พ้องเอาจ้ะใส่หน่อยๆสักก้อนอย่าใส่หลายนี่ สาวผู้ใส่สิใส่ แค่เนี้ยจ้ะเกลือ ตัดให้มันให้มันมีรสชาติของ เค็มๆของเกลือ เพื่อความคาวนิดหน่อยอะไรประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ บ่ตวงนะจ้ะทำตามสาวผู้ไทยได้เลยง่ายๆ ซีอิ๊วฝาเขียว มักเนื้อมักย่างได้เมื่อจ้ะอ่ะใส่ตามใจชอบใส่หลายเข้มหลายใส่หน่อยเข้มหน่อยคือกันนะจ้ะ <laughs> อย่าใส่หลายนี่โอเคจ้ะแต่ไม่เป็นไรเพราะเราจะใส่แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล บ้านนี้จะขาดไม่ได้คือน้ำตาลทรายแดง ใส่อุ่งมือหนึ่งก็ได้ ใส่หลายมันสิหวานหลายนี่จ้ะ ประมาณอุ้งมือหนึ่งปึ๊บนี่ลงไป ทำกับข้าวทำตามสาวผู้ไทยได้ใส่หลายมันสิหวานหลายไหมแต่ก็ อันนี้มันเป็นน้ำตาลทรายแดงสาวผู้ไทยมากกินหลาย แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้ใช้พริกไทยที่แบบนี้ง่ายๆลงไป ให้มันมีรสเผ็ดนิดหน่อยแต่อย่าเผ็ดมาก ให้มีความหอมแล้วก็เผ็ดเผ็ดของพริกไทยเผ็ดจี๊ดๆนิดหน่อยอะจ้ะบ่แม่นเผ็ดจังแรง กระเทียมบดจากสาวผู้ไทยไม่มีไม่มีรากผักชีไม่มีสามเกลอไม่ได้ซื้อมาก็เลยใช้แบบนี้ใช้กระเทียมบดเอาจ้ะ กันนัวคือกัน ใช้กระเทียมบดสำเร็จเอา ใส่ให้มันหอม ใส่หลายเหม็นหลายใส่หน่อยเหม็นหน่อย <laughs> ใส่หลายหอมหลายใส่หน่อยเหม็นหน่อยหอมหลาย นี่จ้ะใส่แบบนี้เนาะตามใจชอบแล้วก็จะขาดไม่ได้สาวผู้ไทยจะหมัก หมูหมักเนื้อหมักอะไรก็ช่างถ้าย่างสาวผู้ไทยจะขาดไม่ได้คือนมสด หรือนมข้นจืดนมอะไรก็ได้จ้ะใส่ลงไปใส่ให้มันนิ่ม ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังให้มันหอมให้มันนิ่ม แล้วก็ใส่น้ำมัน ให้มันฉ่ำ ให้เนื้อเขาฉ่ำหรือหรือนิ่มก็ได้จ้ะเนี่ย ใส่ลงไปนิดหน่อยน้ำมัน น้ำมันลิปออยล์หรือน้ำมันอะไรก็ได้ น้ำมันสำหรับทำกับข้าว แล้วก็นี่คือซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำของสวีเดนนะคะ ใส่ไปให้มันมีสีสันนิดหน่อย นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ ใส่แบบนี้จ้ะบัดนี้แล้วก็ใส่ถุงมือ บัดนี้ขั้นตอนของการใส่ถุงแล้วเด้อ ใส่ถุงมือสาวได้จะคลุคะเละคลุคะเละเลยจ้ะ คนให้มันเข้ากัน <laughs> ภาษาภูไทยก็คือขลนให้มันเฮาเดียว ภาษาภูไทยจะขลนให้มันเฮาเดียวจ้ะเด้อ นี่ แบบนี้ โอ้กระยาสุกกระเด็นท้อนี่จ้ะ คลุนค่อยๆคลุนนะคะเพราะมันมีน้ำ เดี๋ยวมันสิกระเด็นใส่กัน นี่จ้ะ ใส่ซีอิ๊วดำไปเพื่อเพื่อให้สีสีเวลาเขาย่างออกมาสีสันของเนื้อ ของอ่าสิ่งที่เราหมักก็จะเป็นสีงามๆนะจังหน่อยนะแม่ เห็นปะ อันนี้มันยังบ่ทันนั่นปานใดเด้ ใส่อีกก็ได้ เราจะใส่เกลือนิดหน่อยนะเพราะว่าทุกอย่างมันเค็ม ส่วนเยอะน่ะ พวกซีอิ๊วหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนเยอะมันจะเค็ม เรากลัวเอาคืนไม่ได้ถ้ามันเค็มมากๆนี่จ้ะ ใส่นมเข้าไปเนื้อหมักเนื้ออะไรมันก็นิ่มแล้วจ้ะทุกอย่างเนื้อนั่นแหละ เพราะเรา ไม่มีสามเกลือ เราก็ใช้แบบนี้เอาแบบนี้จ้า เฮ็ดอย่างง่ายๆ เราอยู่ เมืองนอกนะอุปกรณ์ไม่ได้ครบเหมือน บ้านเรา ก็ใช้ตามสไตล์ แบบ ครัวเรานี่แหละจ้ะ นี่จ้ะประมาณนี้ นี่จ้ะ หมัก หมักก็ให้มันท่วมน้ำมันก็จะท่วม ชิมก็ได้ไม่เป็นไร กับข้าวเราสามารถชิมได้ เห็นไหม จะพอดี จะพอดีเลย เพราะว่าไม่อยากให้มันเค็มมากนี่จ้ะหวานนิดๆหน่อยๆประมาณนี้เพราะเรา บางทีเราก็จิ้มกับน้ำจิ้มเนาะ เราไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้อะไรประมาณ หมักไว้นี่จ้ะ หมักไว้จังซี่ นี่จ้ะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่จ้ะ หมักซี่โครง หมักซี่โครง หมู คลิปนี้ก็คือหมักวิธีการหมักซี่โครงหมู ในสไตล์ครัวสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนนะจ้า วันนั้นเราสิ วันนั้น ตามคลิปที่สิพาไปย่างกันต่อไปจ้ะ โอเคค่ะถอดถุงมือทิ้งก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่นะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเฮดัว จ้า